สำหรับใครอยากจะได้รองเท้าแตะแบบสวมที่หนานุ่มใส่สบายนะ แล้วสูงนะใส่แล้วสูงด้วยนะฮะแนะนำรองเท้ารุ่นนี้ฮะ Rubber Soul รุ่น Chunky-Men Rubber Soul รุ่น Chunky Woman นะฮะเป็นรองเท้าแตะแบบสวมจากแบรนด์ Rubber Soul นะนุ่มสบายเท้ามากๆนะจะใส่ยืนใส่เดินได้ตลอดทั้งวันนะรองเท้าเนี่ยนะเพื่อนนะเนี่ยนะมีความยืดหยุ่นสูงมากๆนะ เวลาเรายืนเนี่ยมันไม่ยวบไม่ย้วยนะมีแรงสปริงมีแรงเด้งนะ รองเท้าทุกคู่ในการลื่นหมดเลยในด้านหลังนะสวยมากเลยนะ เป็นสินค้า Made in Thailand นะใส่แล้วสูงใส่แล้วดูเท่ดูดีนะนี่นะครับ มีให้เลือกหลายสีมากๆนะก็ชอบสีไหนแบบไหนก็จัดไปเลยนะนี่นะครับโอ้โหนุ่มจริงๆนะนะ เด้งดึงเด้งดึงเลยคุณจะใส่เดินก็ได้นะใส่ใช้ในชีวิตประจำวันนะ เป็นทางการไม่เป็นทางการก็ได้นะใส่ได้หมดนะ นี่นะครับรองเท้าแตะรุ่น Chunky-Men Chunky Woman เนี่ยนะ ถูกใจคุ้มค่าจริงๆนะถ้าใครยังไม่มีนะกดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลย ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะนี่นะฮะ นี่นะฮะชอบมากๆนะเนี่ย นะใครที่ชอบรองเท้าที่แบบว่ามัน ดูแบบบึกบึนดีนะดูแบบ หนานะแล้วก็นุ่มใส่สบายแล้วใส่แล้วดูสูงดูเท่ดูเก๋ดูดีนะก็จัดไปเลยนะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆฮะ Rubber Soul รุ่น Chunky-Men Rubber Soul รุ่น Chunky Woman ถูกใจจริงๆครับ